สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจับรางวัลผู้โชคดีค่ะ ในกิจกรรม NGK เปย์จัดหนัก ครั้งที่ สอง แล้วนะคะสำหรับค่ะรางวัลทองคำแท่งมูลค่า ห้าสิบ สตางค์ใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ ไปร่วมลุ้นกันเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจับรางวัลค่ะกับกิจกรรม NGK เปย์จัดหนักครั้งที่ สอง ค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีของเรานั่นก็คือ ร้านหนึ่งคาแคร์แอนด์ประดับยนต์ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้สามารถติดตามกันได้นะคะ เราจะมีการจับรางวัลอีก สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ และเดือนพฤษภานะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ ซึ่งสำหรับการจับรางวัลนะคะ ยังมีรางวัลเหลืออีกไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งมูลค่า ห้าสิบ สตางค์อีก สอง รางวัล และรางวัลใหญ่ค่ะ เป็นรถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี อีก หนึ่ง รางวัล อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้สามารถส่งกล่องหัวเทียนเข้ามาได้นะคะ เป็นกล่องหัวเทียนรถยนต์นั่นเอง ส่งเข้ามาสะสมได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเลยค่ะ ร่วมลุ้นและเป็นผู้โชคดีแบบนี้กับกิจกรรม NGK เปย์จัดหนัก ส่วนครั้งหน้าใครจะเป็นผู้โชคดีติดตามกันได้ในครั้งต่อไปค่ะ
ร่วมสนุกกันได้ง่ายๆเพียงแค่ลงทะเบียนผ่านการสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย และอย่าลืมทำตามกติกาให้ครบถ้วน เพื่อไม่ให้พลาดการร่วมสนุกแลกของรางวัลกันนะครับ โดยหัวเทียน NGK แต่ละประเภทจะมีคะแนนดังนี้ หนึ่ง Laser Iridium หนึ่ง กล่อง สี่ หัวมี ยี่สิบ คะแนน สอง Iridium ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง กล่อง สี่ หัวมี แปด คะแนน สาม G Power Platinum Alloy หนึ่ง กล่อง สี่ หัวมี สี่ คะแนน สี่ หัวเทียนรุ่นมาตรฐานนิกเกิล หนึ่ง กล่อง สิบ หัวมี สี่ คะแนน และสุดท้าย หัวเทียนรุ่นมาตรฐานนิกเกิลสำหรับแท็กซี่ หนึ่ง กล่อง สี่ หัวมี สอง คะแนน